เราไล่เลียงช่วงเวลาสำคัญของการประชุมรัฐสภากันหน่อยกันละกันนะคะ วันที่ 5 แล้วก็วันที่ 6 กรกฎาคมนี้ค่ะ จะเป็นช่วงเวลาของการพิจารณากฎหมายลูกนะคะ ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส แล้วก็พรรคการเมืองค่ะ ซึ่ง2กฎหมายลูก2ฉบับนี้เนี่ยจะมีส่วนสำคัญในเรื่องของการเลือกตั้งต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่พรรคการเมืองต่างๆนั้นจับตามองและก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะมันจะมีผลต่อการอยู่หรือการไปทั้งของพรรคเล็กและพรรคใหญ่
ครับ
นะคะ เรื่องนี้นะคะ ตอนนี้หลายคนจับจ้องมองดูค่ะ หลังจากที่มีกระแสข่าวว่ามีสสของพรรคร่วมรัฐบาลบางส่วน และกระแสข่าวว่ามีสวบางส่วน เริ่มเห็นว่าเอ๊ะหาร500มันน่าจะใช่หรือเปล่า
เริ่มลังเลแล้ว
เริ่มลังเลแต่ก็อีกส่วนหนึ่งมองว่าไม่ว่าจะออกในแนวไหนหารร้อยหรือว่าหาร500ขัดรัฐธรรมนูญทั้งคู่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าในด้านของคนที่มีความเห็นทั้งซ้ายและขวาเนี่ยนะคะ เริ่มต้นจากทางวิปรัฐบาลกันก่อนกันละกันค่ะ คุณนิโรธสุนทรเลขานะคะสสนครสวรรค์จากพลังประชารัฐในฐานะของประธานวิปรัฐบาลก็บอกว่าไอ้เรื่องข้อถกเถียงว่าจะหารร้อยหรือว่าหาร500เนี่ยนะคะเป็นข้อถกเถียงในชั้นกรรมาธิการ ตอนในชั้นกรรมาธิการเนี่ยก็มีการถกเถียงกันว่าจะให้หาร500หรือว่าหารร้อยซึ่งเสียงข้างมากของกรรมาธิการเนี่ยมีมติออกมาแล้วว่าหารร้อยแต่ก็มีเสียงข้างน้อยที่ต้องการจะหาร500และขอสงวนคำแปรยติเอาไว้นะคะมีทั้งหมด11คนด้วยกันเดี๋ยวจะค่อยมาอภิปรายข้อดีข้อเสียนี้ที่ประชุมร่วมรัฐสภาและเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะว่าสภาจะเคาะสูตรไหนค่ะซึ่งทางวิปรัฐบาลก็บอกว่าได้หมดนะคะถ้ามติออกมาเป็นอย่างไรก็ตามนั้นค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณนิโรธสุนทรเลขาค่ะ
คือเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของรัฐสภาเป็นเรื่องของสมาชิกรัฐสภาที่จะต้องพิจารณาเพราะว่ากฎหมายลูกที่ออกมาเนี่ยมันจะไป สู่เรื่องระบบการเลือกตั้งนะครับนั้นมันเป็นปัญหาของผู้แทนรัฐสภาทุกท่านนะครับสมาชิกรัฐสภานั้นก็เลยจะต้องพิจารณากันให้ถ่องแท้และ การอภิปรายก็จะต้องพิจารณากันอย่างละเอียดว่ามีเหตุและมีผลว่าหารร้อยเป็นอย่างไรหาร500เป็นไงให้ชัดเจนอีกครั้งครับคือรัฐบาลไม่ได้เรื่องนี้นะครับ ทางรัฐบาลไม่ได้มี เขาเรียกอะไรไม่มีคอมเมนต์อะไรนะฮะ คือหมายความว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของสมาชิกรัฐสภาครับเพราะมันเกี่ยวโยงกับการเลือกตั้งของ ผู้แทนนะครับงั้นสมาชิกรัฐสภาต้องพิจารณาให้อย่าง ถ้วนทีนะครับรัฐบาลไม่ได้มี คือผมดูแล้วรัฐบาล เขาจะ500ก็ได้100ก็ได้นะครับเขาไม่ได้ติดใจอะไร พรรคร่วมผมดู ของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็คิดว่า500ก็ได้100ก็ได้ ครับ แต่เรื่องของสมาชิกรัฐสภาที่จะ ออกเสียงว่าจะเอาแบบไหนครับ